สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID ไปได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้นะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายแปลว่าเป็นไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับ Six of Pentacles นะครับราชินีถือเหรียญ สามไม้ The Empress นะครับ Five of Cups อัศวินถือดาบ สามถ้วย วงล้อแห่งโชคลาภโหโชคดีนะครับมีเยอะมาก ราชินีถือถ้วยนะครับอิทธิพล สุดท้ายคือ7ดาบอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่เดอะซันโอ้ค่อนข้างโชคดีมากๆเลยนะครับไพ่เหรียญไพ่ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับชาวเมถุนเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับขอจัดไพ่สักครู่ อิทธิพลของชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับไพ่ใบแรกของคุณได้ราชินีถือเหรียญเลยราชินีถือเหรียญเนี่ยมาแปลว่าคุณจะมีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์มีในเรื่องของความรู้สึกสิ่งดีๆกับในเรื่องของภาวะในเรื่องของการเงินนะครับความมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจมีในเรื่องของการเติบโตมีการวางแผนเรื่องของการมองการไกลนะครับในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณเองการลงทุนการค้าขายนะครับสิ่งต่างๆที่ดีมากๆเลยราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมือนมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มีความมั่นคงของตัวเองในเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับและมาพร้อมกับราชินีถือถ้วยแปลว่าคุณจะ balance สมดุลได้ดีนะครับเพราะว่ามีธาตุดินและธาตุน้ำมาธาตุดินคือความมั่นคงธาตุน้ำคือความ หมายถึงจินตนาการความคิดมีถึงในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีนะครับหรือลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกมีความเบิกบานใจมีความรู้สึกดีๆนะครับแสดงว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยค่อนข้าง balance สมดุลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มีแนวโน้มของการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของระดับจิตวิญญาณเพราะราชินีถือถ้วยนะครับกับราชินีถือเหรียญมาพร้อมกันเนี่ยมันทำให้ตัวตนมีความเข้มแข็งมีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้น Balance สมดุลในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจได้ประสบความสำเร็จที่ดีนะครับและยังมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองได้รับการสนับสนุนจากบุคคลรอบข้างมีเสน่ห์เมตตานะครับมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอยที่จะให้คำชี้แนะกับคุณนะครับมี Empress เกิดขึ้นด้วย Empress เนี่ยแปลว่าคุณจะมีความสุขความสมหวังมีความรื่นเริงเกิดขึ้นมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตนะครับมีข่าวดีเห็นไหมคือมีการเฉลิมฉลองส่วน The Empress แปลว่ามีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือผลักดันให้กับตัวคุณเองดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนค่อนข้างดีมากเลยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับมีในเรื่องของตำแหน่งมีชื่อเสียงมีในเรื่องของความสำเร็จมีชัยชนะที่ดีมีไพ่เดอะซันเกิดขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีความหวังใหม่มีการเริ่มต้นที่ดีมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาใครวางแผนที่อยากจะมีบุตรมีไพ่3ใบนี้หมายถึงการมีบุตรทั้งหมดเลย Empress แปลว่าตั้งครรภ์นะครับ The Sun แปลว่าได้ลูกแปลว่ามีบุตรส่วน3ถ้วยแปลว่าการเฉลิมฉลองที่มีการเริ่มต้นสิ่งดีๆหรือมีในเรื่องของสมาชิกใหม่เข้ามารวม3ใบนี้แปลว่ามีโอกาสตั้งครรภ์ใครมีแพลนของการตั้งครรภ์เนี่ยจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีแต่ใครที่ไม่ได้ปรารถนาในการตั้งครรภ์อันนี้ต้อง save ตัวเองให้ดีนะครับเพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้สำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในบางคนคุณต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีความทุกข์ใจมีความวิตกความกังวลนะเพราะว่าเขาก็เตือนขึ้นมาแล้วว่าคุณต้อง save ตัวเองอย่ามานอยไพ่นะครับไพ่เขาเตือนไม่ได้ต้องมาจิตตกกับไพ่นะครับ การกระทำของคุณเป็นหลักถ้าคุณรู้แล้วคุณยังทำนั่นแปลว่าคุณต้องรับผลของการกระทำของตัวเองแต่ถ้าเกิดคุณรู้แล้วคุณควรจะต้อง save ตัวเองหรือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะคุณถึงจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีได้นะยังไงคุณก็ยังมีโอกาสในหนทางของความสำเร็จได้หรือยังมีทางออกที่ดี The Sun หมายถึงแสงสว่างนะครับอย่าจมอยู่ในความทุกข์ตรงนั้นอย่าจมอยู่ในอดีตนะอะไรที่มันเป็นความผิดหวังของคุณเนี่ยคุณจะออกมาจากแสงสว่างเจอแสงสว่างที่ดีละและมีคนคอยช่วยเหลือด้วยจากนารีเอ็มเพรสคนนี้นะครับ คุณจะมีความสุขความสมหวังมีความรื่นเริงมีการ เขาเรียกว่าติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องติดต่อสื่อสารกับวงสังคมมากขึ้นนะครับมีโอกาสในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาในทิศทางที่ดีบางคนนะครับมีโอกาสที่คุณจะลงทุนเพิ่มเติมสำหรับใครทำธุรกิจนะครับการค้าการลงทุนเนี่ยมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสร่วมหุ้นมีโอกาสลงทุนมีโอกาสที่จะได้ดีลกับ ในเรื่องของการค้าการลงทุนนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จที่ดีนะครับเพราะว่าใครที่อยากจะลงทุนเพิ่มเนี่ยจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีมีโอกาสดีๆวงล้อแห่งโชคลาภคือแปลว่าโอกาสที่คุณนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอาจจะมีคนอยากมาร่วมหุ้นมาลงทุนกับคุณก็ได้เช่นกัน3ถ้วยนี้แปลว่าอาจจะมีคนที่อยากจะมาเห็นศักยภาพเราและอยากจะมาลงทุนร่วมก็ได้เช่นกันถ้ามันเป็น3ใบนี้เนาะแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะมันมีไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้นเนาะใครที่อาจจะลงทุนไปเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะลงทุนในที่เนี้ยคุณต้องมีสัญญาต้องมีเอกสารให้แบบเด่นชัดแน่นอนนะครับคือห้ามสัญญาปากเปล่านะมีไพ่7ดาบบางคนอาจจะเข้าหาเราแค่หวังผลประโยชน์จากเราเท่านั้นไม่ได้จริงใจที่อยากจะมาร่วมหุ้นลงทุนกับคุณจริงๆเขาต้องการที่จะมากอบโกยจากคุณเท่านั้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณเองเลือกถ้าคุณเลือกถูกคุณก็จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโอกาสเติบโตมีความมั่นคงกับในเรื่องของหลักทรัพย์การเงินและมีความอุดมสมบูรณ์มีคนคอยช่วยเหลืออยู่แต่ถ้าเกิดคุณเลือกผิดนะครับไว้ใจคนผิดคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะมีความผิดหวังนะครับกับในเรื่องของสถานการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นได้จากไพ่ Five of Cups เกิดขึ้น ถ้าคุณลงทุนผิดพลาดคุณอาจจะติดลบคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงนะครับมีปัญหามีคดีความมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการค้าการลงทุนด้วยตัดสินใจให้ถูกเลือกให้ถูกมีเอกสารมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับอย่าพูดปากเปล่าไม่งั้นจะมีปัญหาอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานแล้วก็การต่อยอดการเพิ่มผลผลิตสิ่งต่างๆมี OT นะครับมากขึ้นนะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งใครรองานใครรอตำแหน่งมีโอกาสมีข่าวดีนะครับใครรอตำแหน่งมีโอกาสมีข่าวดีนะครับ สามไม้คือการรอคอยก็ได้เป็นการเติบโตมีการพัฒนารอคอยในเรื่องของการได้ตำแหน่งมีการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นจากไพ่3ถ้วยนะครับมีไพ่ The Sun แปลว่าได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงใหม่เห็นไหม The Sun หมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการที่ตัวคุณเองนั้นขึ้นไปสู่สุด เป้าหมายนะครับแล้วเนาะประมาณนี้นั่นเองนะมีความลื่นเริงมีความสนุกสนานมีความบันเทิงเริงใจมากขึ้นอย่าปิดกั้นตัวเองอย่ามัวแต่ทุกข์พยายามเปิดออกมานะครับเผชิญหน้ากับความจริงแล้วความสำเร็จสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณเอง อิทธิพลของไพ่ Nine of Swords เนี่ยอาจจะมีความ คุณเองอาจจะต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนนิดนึงพยายาม action มากนิดนึงนะครับแต่อย่าใช้อารมณ์เพราะไพ่ใบนี้แปลว่าการใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจ มันเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังแค่อารมณ์ความรู้สึกแต่จริงๆแล้วว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้คุณมีโอกาสที่จะขยับขยายมีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีกับในเรื่องของการงานอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีโอกาสในทิศทางที่ดีได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจาก Empress โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับที่จะคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของคุณเนี่ยขึ้นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภและก็ราชินีถือเหรียญแปลว่าการเงินของคุณจะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะมีการเงินที่ได้เป็นกอบเป็นกำการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะค้าขายที่ดินอสังหาต่างๆใครเป็นนายหน้าใครที่ติดป้ายประกาศขายที่ขายทางเอาไว้เนี่ยนะครับขายบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโอกาสทิศทางที่ดีกับในเรื่องของรายได้ตรงนี้เข้ามาเป็นเงินก้อนหรือบางคนอาจจะมีการยื่นสินทรัพย์กู้ธนาคารกู้บ้าน กู้รถแบบเนี้ยก็มีโอกาสได้หลักทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับแต่การกู้บ้านบอกไว้ก่อนนะครับ มันมีโอกาสในทิศทางที่ดีแต่การค้าขายที่ดินหรือบ้านอันนี้บอกเลยว่าอาจจะยากนิดหนึ่งถึงแม้คุณจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีของการค้าขายได้คุณก็ต้องใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการที่ต้องแบบเขาเรียกว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีโอกาสในลักษณะที่คุณต้องไป เขาเรียกว่านายหน้า จ้างนายหน้าก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นนายหน้าเองคุณจะขายได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในการขายที่มาก่อนหรือขายบ้านมาก่อนเนี่ยอาจจะมีการขายได้ก็จริงนะแต่มันอาจจะน้อยนิดนึงเนาะก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงจะมีคนมาให้โอกาสดีๆกับคุณอยู่อาจจะเป็นเศรษฐีนีก็ได้มาซื้อบ้านมาซื้อที่ดินของคุณก็ได้เช่นกันนะครับเนาะมีชัยชนะมีการเฉลิมฉลองระมัดระวังนิดนึงกับการมีค่าใช้จ่ายจากไพ่ Six of Pentacles มีโอกาสที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึงกับการที่ต้องดูแลบุตรบริวารคนรอบข้างหรือดูแลคนทางบ้านนะครับต้องใช้จ่ายเปลืองนิดนึงแต่รายได้คือปังมากดีมากรายได้นี่เยอะมากเลยแต่รายจ่ายก็เข้ามาบ้างก็ต้องบริหารจัดการสักนิดนึงบางทีคุณอาจจะเที่ยวเยอะไปหน่อยนิดนึงนะครับหรือต้องดูแลแบกรับกับคนทางบ้านนะครับ ทีนี้เรามาดูโชคลาภกันบ้างนะครับโชคลาภเนี่ยเราจะเป็นการทำนายโชคลาภในลักษณะของการลงทุนนะครับในสินทรัพย์เนาะหรือว่าการถูกรางวัลอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับจะไม่ค่อยเหมือนช่องอื่นนะเพราะช่องเราสนับสนุนให้คนมีเงินมีรายได้นะครับแล้วก็มีเงินเก็บอิทธิพลของไพ่ใบแรกได้ไพ่เพจ of Swords นะครับ Seven of Cups ไพ่ใบสุดท้ายไพ่ The Sun โอเค อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกเลยว่า The Sun มา 2 ใบนะครับ ใบนี้เลย The Sun มาทั้งคู่แปลว่าคุณจะมีแสงสว่างมีความสำเร็จมีในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศมีในเรื่องของความที่ตัวคุณเองนั้นจะเจิดจรัสในเรื่องของการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จอิทธิพลของไพ่ The Sun แปลว่า พอร์ตคุณจะเขียวขจีมากสำหรับใครที่ลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกเช่นคริปโตเคอเรนซีเอ่ยนะครับบิตคอยน์อีเธเรียมนะครับหรือเป็นอะไรล่ะโซลาน่าต่างๆนะครับหรือเป็นเหรียญต่างๆเอาคอยต่างๆอย่างเงี้ยก็ประสบความสำเร็จที่ดีได้จากไพ่ The Sun The Sun แปลว่าขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงสุดความหวังใหม่ความหวังดีๆนะครับแต่คุณอย่าฟุ้งซ่านจนเกินไปอย่าคิดมากจนเกินไปอย่ากล้าเสี่ยงจนเกินไปถ้าอะไรที่ไม่ชัวร์ก็พยายามลงเล็กๆน้อยๆไปก่อนถ้ายังไม่ชัวร์แต่ถ้าชัวร์แล้วเนี่ยอันนี้คือได้แต่ถ้าไม่ชัวร์อย่าพึ่งเพราะว่าอะไรครับอิทธิพลของไพ่7ถ้วยเนี่ยแปลว่าบางทีเรามีอารมณ์มี panic มากเกินไปหรือบางคนกล้าก็กล้าไปเลยไม่มีความรู้หรือความรู้ยังน้อยอยู่เนี่ยคือ Page of Swords คือคุณต้องไปศึกษาต้องไปเรียนรู้นิดนึงเพิ่มเติมศักยภาพนะครับให้ชั่วโมงบินมันเยอะพอก่อนแล้วคุณก็จะมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาที่ดีนะครับมีการลงทุนใน mindset ที่ถูกต้องแล้วคุณจะลดความเสี่ยงได้นะครับถึงแม้ช่องนี้จะสนับสนุนในการลงทุนแต่ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาในการลงทุนนะครับคุณควรจะต้องมีสติในการลงทุนให้ดีแล้วคุณจะมีความหวังใหม่ที่ดีกับในเรื่องของการลงทุนได้ถ้าเกิดใครต้องการอยากลงทุนที่ไม่เคยลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าควรจะต้องทำยังไงเนาะก็ช่วยได้ก็จะช่วยได้เท่าที่ควรนะครับเนาะรบกวนก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวจะบอกนะครับถ้าเกิดใครที่อยากเทรดนะครับหรืออยากเรียนรู้ต่างๆก็สอบถามได้ในกระทู้ข้างล่างนะครับ มีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสมีลาภลอยนะครับวงล้อแห่งโชคลาภส่วนใครนะครับที่ อยากจะซื้อลาภลอยนะมีโอกาสที่คุณจะถูกรางวัลได้เหมือนกันนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะครับคืออาจจะมาจากลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยนะครับแล้วก็มาจากความฝัน นะครับคุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลตรงนั้นได้เหมือนกันเนาะก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ